ฮัลโหล วันนี้เรามา Bedroom Unboxing วันนี้อาจจะเป็นเทปแรกนะจ๊ะ แต่เราก็จะมา Bedroom Unboxing น้อง LOLOMG DaBoss The Boss ไม่ใช่ตัวแรก ทำไมเราเพิ่งจะมาทำกันล่ะ นั่นน่ะสิ ไม่เป็นไร เราโชว์สองตัวแรกของเราก่อนแล้วกันเนาะสองตัวแรกของเราก็คือน้องฟังโกที่มาคู่กับ Rocker Boy นะจ๊ะสองตัวนี้น่ารักมากเลยโดยเฉพาะนี่อยากให้ดูหน้าพังโก หน้าของ LOL เนี่ยมันถูกจริตเรามากมันแบบ มันมีความที่มันเป็น unique ของมันเนาะ ดังนั้นเราก็เลยว่า อืม เราคงต้องเริ่มสะสมลายนี้แล้วล่ะ เพราะว่ามันโดนมันโดนนะจ๊ะสองตัวนั้นเราได้มาจากสงขลาร้าน Toy f a g o นะจ๊ะในราคา something something เราไม่ต้องไปพูดถึงมัน เพราะมันไม่ใช่อ่าไม่ใช่สาระสำคัญของวันนี้ เพราะสาระสำคัญของวันนี้อยู่ที่ DaBoss ของเรา DaBoss ของเรามาจาก Nichi World นะจ๊ะ ก็คือเป็น Official Retailer ที่อยู่ในประเทศไทยเนาะราคาหน้าร้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จริงๆ เรายังมีตั้งหลายตัวที่เราอยากได้ในลายของ LOLOMG แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า Nichi World จ๋า เอา LOL Twins เข้ามาเร็วๆนะ เราอยากเล่น Twins แล้วนะจ๊ะ โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปใน Unbox กันเนาะเรามาอ่านกล่องก่อน อันนี้ LOLOMG นะจ๊ะ Outrageous uh, Millennial Girls แล้วก็ Unbox Fashions นะ แล้วก็จะมีภาษาเข้าใจว่าเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ Dress Me Stop Your Stuff อันนี้เป็นซีรีส์สามแล้ว ซีรีส์สองซีรีส์หนึ่งไม่มีนะจ๊ะ เพราะว่าไม่มีเงินซื้อราคามันพุ่งไปไกลแสนไกลมากแล้ว ตัวที่เราอยากได้จริงๆก็คือตัวที่มันเป็น Scorpion Royal Bee อ่านั้นตรงราศีเกิดเราเลยเราอยากได้มาก และข้างหลังในซีรีส์สามเองก็จะมีอีก สี่ ตัวเนาะ เพราะว่าเออก็จะมีตัวชื่อว่า Chillax แล้วก็ อ่า Class Press แล้วก็มีอ่า Roller Chic แล้วก็ DaBoss นี้นะจ๊ะ ซึ่งตัวที่เราสนใจมากก็คือ Class Press แล้วก็ Chillax จริงๆก็น่ารักเนาะ แล้วก็ Roller Chic ก็น่ารัก อันนั้นเดี๋ยวดูในวาระถัดไป เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลย อาจจะเป็นผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญด้านแกะกล่องนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเราจะมีคนที่เชี่ยวชาญด้านแกะกล่อง จะเป็นคนแกะให้เรา ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกเลยจริงๆ ผิดพลาดประการใด เราก็จะได้เห็นหน้ากล้องเลยนะจ๊ะ เปิดหน้าแรกปุ๊บอุ๊ยจริงๆเราไม่ต้องเปิดตรงนี้นี่นาเขาไม่ได้ให้เราเปิดตรงนี้เขาให้เราถลายออกข้างอ่ะเขาบอกให้เราดึงทางนี้ เห็นอะไรอ่ะเรายังไม่เห็นเลยอ่ะอ๋อเป็น accessory อ่ะเนี่ยเราก็มาทางนี้แหละเรามาเรามาเปิดดู accessory กันมีเอ่อ magazine Wake Up Beauty It's time to beast ซึ่ง เอ็ม จี เอ เนี่ยที่เราชอบเขามากเลยเพราะว่ากล่องเขาเนี่ยเราต้องแกะอย่างระมัดระวังนะเพราะว่ากล่องของเขาเนี่ยเอ่อเวลาที่เราแกะเสร็จแล้วอ่ะมันจะออกมาเป็น play set ได้ด้วยไหนๆก็ไหนๆเราขอไปสุดเลยแล้วกันอ่าน้องออกมาแล้วเห็นหน้าน้องแล้วเราจำได้ว่าหน้าน้องสวยมากน้องๆถ้าเกิดแกะกล่องใช้คัตเตอร์ควรจะมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะจ๊ะเรามาดู accessory ก่อนอ่าเวลาเราดึงเราดึงออกมาทั้งแผงได้เลยนะเราก็จะเห็น accessory ทั้งหมดมีถุงผ้าเท่าที่เห็นนี้ตอนนี้มีถุงผ้าสองใบอย่างแรกที่เราหยิบออกมาง่ายที่สุดก็คือกล่องรองเท้านะจ๊ะตัวกล่องรองเท้าเนี่ยก็จะมี glitter อยู่บางๆแต่ไม่ติดมือนะเป็นเป็น glitter ฝังอยู่ในเนื้อพลาสติกแล้วที่ฝากล่องก็จะเขียนว่า LOLOMG นะจ๊ะโอ้ข้างๆข้างๆมีเขียนไซส์ไซส์หกครึ่งเนาะแล้วก็จะเป็นกระดาษ wrap เป็น tissue paper สีสันสดใสซึ่งข้างในก็คือรองเท้าว้าวรองเท้าลายเสือซึ่งรองเท้าก็แน่นอนมีสองข้างเนาะเอ่อ detail ของรองเท้าเป็นรองเท้าลายเสือนะจ๊ะถ้าเกิดลายจะเป็นลายเสือเสร็จแล้วตรงที่เป็นเชือกผูกรองเท้าจะเป็นเอ่อเป็น detail ที่เป็นเชือกผูกรองเท้าสีทองแล้วด้านหลังก็จะมีเป็นส้นรองเท้าที่เป็นส้นรองเท้าที่มันเหมือนกับว่าแต่ว่าแต่ว่าให้จินตนาการว่าเป็นการพันด้วยโซ่สีทองเหมือนกันจนไปถึงพื้นเนาะอันต่อไปก็จะเป็นกล่องที่มีฝาปิดแล้วก็จะเป็นกล่องแบบพลาสติกใสสีชมพูซึ่งจะมี glitter สีส้มเล็กๆเป็น rose gold สวยๆแบบนี้แล้วก็เปิดฝาได้แล้วข้างในก็จะเป็น tissue papers แล้วเราก็จะเจอกระเป๋าคลัชที่เป็น detail ในรูปหนังสือพิมพ์ชื่อว่า Fashion บี บี Extra Extra This way. อ่าแล้วก็ในตัวเนื้อข่าวของหนังสือพิมพ์ก็จะมี Who Slays uh, Fashion Weeks และสองอันต่อมาที่เราเจอก็คือตัวถุงผ้ารูป dollar sign แล้วข้างในก็จะมีชุด อ่า เป็นชุดของน้อง DaBoss เป็นชุดแบบชุดเอ่อชุดหนัง เป็นชุดหนัง น่าจะเป็นหนังงูนะจ๊ะ แต่ว่าโอ้จริงๆก็คงไม่ได้ใช้หนังเขาคงใช้ตัว พี อี เนาะ แล้วก็จะมีเข็มขัดใช่ไหม This is lace or something เป็นเข็มขัดสีทองที่ที่เป็นกากเพชรเนาะอาจจะติดมือได้บ้างเนาะแล้วก็จะเป็นชุดชุดเหมือนชุดโค้ทสั้นคลุมตัวสีทอง แล้วก็ตรงตรงคอก็จะเป็นตัวกากเพชรสีทองนะ น่ารักมากเลยเนาะแล้วก็มีไม้แขวนเสื้อสีชมพูให้ด้วย แล้วก็ถุงผ้าใบสุดท้าย เป็นเลกกิ้งลายเสือ ซึ่งมี detail ของกากเพชรสีทอง แต่รู้สึกจะไม่ติดมือนะ อืม แล้วก็จะมีตีนตุ๊กแกในสำหรับในการใส่งานใช้งาน พร้อมกับไม้แขวนสีดำนะจ๊ะ น่ารักดี ต่อมาเรามาถึงน้อง DaBoss แล้วเนาะ ทีนี้ความพิเศษของกล่อง ความพิเศษของกล่องนั้น นอกจากเป็นกล่องสินค้าแล้ว มันยังเห็นไหมน้องมันจะน้องดูมันจะมี detail detail ที่น่าสนใจมากๆ ก็คือมันจะเป็นห้องแต่งตัวของตัวตุ๊กตาเองนะจ๊ะ เราจะเปิดประตูห้องแต่งตัวของน้อง DaBoss แล้ว สิ่งแรกคือตัวหมวก หมวกปีกกว้างมาก ที่มี detail ตรงเนินหมวกเนาะเป็นสีเป็นเป็นเหมือนกับกากเพชรสีทองดังนั้น เวลาที่เราจับเนี่ยก็ระวังว่ากากเพชรมันจะร่วงลงใส่หมวก แล้วหมวกก็จะติดกากเพชรง่ายมาก เพราะว่าเป็นหมวกกำมะหยี่สีดำเนาะข้างในมี detail ของหวีติดกับหมวกอยู่ทำไมต้องมีหวีติดกับหมวกเพื่อให้ใส่หมวกบนหัวตุ๊กตา แล้วก็จะทำให้ตัวหมวกอยู่บนตุ๊กตาได้ตลอดนะจ๊ะโดยที่ไม่ค่อยหลุดเนาะต่อมาเราจะมาพูดถึงน้อง DaBoss กัน ให้ดู detail ห้องแต่งตัวก่อน มีกระจกด้วยในห้องแต่งตัวนะจ๊ะตัว DaBoss เองหน้าสวยมากอุ้ยผมนิ่มอ่าออกมาแล้วหูผมเยอะเอาผมนิ่มสวยงามมากทำไมเราถึงอยากเปิด DaBoss เป็นตัวแรกเนาะเราอยาก Unboxing DaBoss เป็นตัวแรกเพราะ DaBoss เป็นตุ๊กตาผิวสีใช่ไหมโลกเรามีความแตกต่างทาง เชื้อชาติ เยอะแยะมากมายเนาะเราพูดถึงเชื้อชาติก่อน แล้วอีกหน่อยเราอาจจะไปพูดถึงการเรื่องของเพศ เรื่องของลักษณะภายนอกที่มันไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ดังนั้นคนเรา เราไม่จำเป็นต้องตีตาใครว่าเขาเป็นคนดำคนขาว เราวัดเขาแค่ว่าเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่เขามีความน่ารักในตัวเขาเอง ไม่ใช่ภายนอกเนาะแต่จากจิตใจข้างในนะจ๊ะอ่ะเรามาดู DaBoss กัน DaBoss หน้าสวยๆเนาะจริงๆตุ๊กตาของ เอ็ม จี เอ ช่วงนี้เนาะเขาก็จะเน้นตุ๊กตาที่ออกมาในรูปลักษณ์ของการ์ตูนเนาะตาก็จะใหญ่หน้าก็จะใหญ่นะจ๊ะอย่างเช่นตัว DaBoss นี้ตาก็จะตาเป็นตาที่ใหญ่มาก แล้วก็ detail ของตาเนาะหนูก็จะเห็นว่าตามันจะมีขนตาที่สวยวิงหางขึ้นเนาะแล้วก็มีอายไลเนอร์สีดำทับกับอายแชโดว์สีม่วง แล้วพร้อมกับดวงตาที่มีกระจกตาเนาะเป็นสีน้ำตาล ต่อมาที่แก้มก็จะออกสีชมพูบานเย็น แต่ด้วยความที่น้องเป็นคนผิวสีเข้ม น้องก็จะเห็นแก้มอ่อนระเรื่อเนาะแต่จริงๆเป็นเป็นแก้มแก้มสีบานเย็น พร้อมกับลิปสติกสีบานเย็นเหมือนกัน แต่เป็นบานเย็นแบบ glitter ผมที่นิ่มมากเป็นผมหยักโศกนะจ๊ะ โดยที่เขาจริงๆเขาเขาเขาหวีผมแล้วรวบไปข้างหลังโดยการจับมัดเนาะ แล้วเขาเป็นคนผมฟูนะคะ ผมเขาเป็นผมสีน้ำตาลผสมสีทอง ซึ่งถ้าเกิดเราดูดีๆ ก็จะเห็นความประกายของเส้นผมที่เป็นสีทองประกายเลย อืมอันนี้สวยงาม เจาะหูสองข้าง ชุดที่เป็น detail เหมือนหนังสือพิมพ์เมื่อกี้เลยมา ในชุดก็จะมีตัวกระดุมที่เป็นกระดุมสีทองเนาะตุ๊กตาขยับได้หลายส่วน ขยับหัวได้ ด็อกแดกด็อกแดกหัว ขยับไหล่ได้นะจ๊ะ ขยับไหล่ ขยับแขนได้นะจ๊ะ ขยับแขนได้ ขยับข้อศอกได้ ขยับข้อมือได้เนาะจ๊ะ ตัวมือของตุ๊กตาเองมีการทาสีเล็บนะจ๊ะ เป็นสีบานเย็นเหมือนกัน เป็นสีที่ match กับสีปากและสีแก้ม ขาขยับสะโพกได้นะจ๊ะ แล้วก็ขยับเข่าได้ แต่ว่าน่าจะได้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กทีสองทีเท่านั้นเองนะจ๊ะ เอาพอโพสท่าได้นะจ๊ะ เครื่องประดับมันอยู่ไหนไม่มีแล้วอ๋ออยู่นี่ เมื่อกี้เราเจอรูหูบนน้อง DaBoss ใช่ไหมน้องบอกน้อง DaBoss มีรูหู เราก็ว่า เอ๊ะ ตอนที่เราแกะ accessory ทำไมเราไม่เห็นตุ้มหู อ๋อ พอเราเจอกระเป๋าปุ๊บระวางระวางทิชชู่เลย จริงๆแล้วมันอยู่นี่ น้องมีตุ้มหูสีทอง สองข้างเป็นพลาสติกชุบสีทอง พิมพ์ลายว่า boss boss แปลว่าเจ้านายนะจ๊ะ พิมพ์ลายว่า boss พี่อยากจะใส่เองเลยทีนี้ นะจ๊ะ แล้วก็มี choker ให้อีกหนึ่งอัน <coughs> choker คืออะไร คือสร้อยคอ สร้อยคอแบบแข็ง มันคือ choker เนาะเขาเรียกว่า choker สีทองเป็นลายโซ่ เป็นลายโซ่สีทอง พี่คิดว่าอย่างนั้น แล้วสุดท้ายน้อง DaBoss ก็จะมีนาฬิกาสีทอง stand มาพร้อมกับตัวล็อกเอวสีทองเหมือนกันเนาะ อันนี้คือ stand อันนี้คือตัวล็อกเอว พร้อมกับมัดกับที่นั่ง ที่นั่งบน stand เดี๋ยวพี่เอามาประกอบให้ดู นะจ๊ะน้องเผื่อบางคนซื้อมาแล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไง เสียบด้านที่มีเขี้ยว ลงไปที่ stand แบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้ว สมมุติว่าถ้าเกิดเราอยากให้ตุ๊กตายืน เราก็เอาตัวล็อกเอว เสียบเข้าไป แล้วก็ให้ตุ๊กตายืน แบบนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากให้ตุ๊กตานั่ง เราเปลี่ยนตัวล็อกเอว เป็นเก้าอี้นั่งของตุ๊กตาที่เป็นอันนี้ ใส่เข้าไปใน stand จนถึงขีดที่เขามีก็จะมีขีดให้ขีดจะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะสามารถให้ตุ๊กตานั่งได้ นะจ๊ะ นี่อย่างนี้เนาะ หวีพิมพ์ลายว่า L L O M G นะจ๊ะ L L O M G พี่ขออนุญาตแต่งตัวตุ๊กตาแป๊บหนึ่งนะ ทีนี้เวลาที่เราจะใส่เสื้อตุ๊กตาใช่ไหมจ๊ะ พอเราเตรียมเสื้อเสร็จแล้ว ให้เราถอดข้อมือตุ๊กตาเหมือนกันนะจ๊ะ ถ้าน้องคนไหนยังมีแรงไม่มากพอ แล้วรู้สึกว่าถอดยากให้บอกให้คุณพ่อหรือคุณแม่หรือคุณพี่ที่บ้าน รบกวนดึงออกเบาๆเนาะ เพราะว่าตัวข้อมือตุ๊กตาสามารถถอดได้ เพราะว่าเขาต้องการให้เราใส่เสื้อผ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบเนาะ อย่างที่จะลองดึงให้ดูอ่ะพี่ใช้แรงนิดเดียวสำหรับผู้ใหญ่ดึงนิดเดียว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าหนูเป็นเด็กใช่ไหมหนูใช้แรงเยอะเกินไป ตัวจุกตัวจุกข้อตุ๊กตาที่เป็นข้อมือเนี่ยอาจจะหักได้เนาะ ดังนั้นต้องใช้ความระมัดระวังเนาะ อ่าพี่ถอดสองข้างเลยเพื่อที่จะพี่ใส่ชุดได้ นะจ๊ะ โลกเราขยะเยอะ แล้วตอนนี้โลกร้อนมากเนาะ ถ้าเกิดหนูดูข่าวนะ เราก็จะเห็นว่าน้ำท่วมโลกหรือสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ดังนั้นการที่เราเก็บ product ไว้ใช้เล่น โดยที่เราไม่ทิ้งให้มันเกิดการทิ้งขว้างสูญเสีย แม้กระทั่งการทำลายขยะเอง ก็จะทำให้เกิดมลภาวะได้เช่นกัน เพราะว่าทุก การผลิตการผลิตกล่อง การผลิตพลาสติก การผลิตกระดาษ หรือการทำลายกระดาษ หรือการขนส่งเพื่อไปทำลายกับกระดาษ มีค่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะเกิดขึ้นกับโลกได้ทั้งนั้น ดังนั้นถ้าเราช่วยกันดูแลรักษาสิ่งที่เรามี แล้วใช้เล่นกับมันให้ให้คุ้มค่าเนาะนี่คือสิ่งที่เราซื้อมาไม่ใช่แค่เฉพาะตุ๊กตา ตัว Product เองก็รวมไปถึงตัวกล่องด้วย ถ้าเราใช้มันอย่างคุ้มค่า ดังนั้นคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราใช้ในการผลิตสินค้าต่างๆเหล่านี้ก็จะถูกเอาไปใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ อ่ะจบแล้ววันนี้ กับการรีวิวแกะกล่องตุ๊กตา LOLOMG DaBoss Series สาม ของเรานะจ๊ะ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของเราเนาะเราเราคิดว่าน่าจะมีตัวต่อไปที่เราจะเปิดขึ้นมาอีก ขอบคุณนะจ๊ะ บ๊ายบาย